หน่วย อย่าหลุดดิสัตว์เอ้ย นี่ เออเต็มปากเต็มคำตะเมา เฮ้ย กว่าจะได้ตัวเค เออ แต้มแรกมาแล้วนี่ เจ้าพลังใบนะครับ สามจุดห้า ซี เอ็ม เต็มปากเต็มคำเต็มคาราเบลเลยครับโอ้ ไม่มีหลุดนะครับ ยอดแล้วก็ฝากด้วยครับ พลังใบ แก้ว